พลตำรวจเอกกิตติรัฐพันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประชุมติดตามสถานการณ์และการแก้ปัญหาคนต่างด้าวกระทำผิดกฎหมายวางสี่ขั้นตอนแก้ไขปัญหาเร่งด่วนทุกพื้นที่สั่งลงดาบตำรวจทำผิดตามนโยบายนายกรัฐมนตรี
โอเคครับเข้าใจได้นะครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าผม คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับกรณีที่เกิดขึ้นที่แม่สอด นะครับ แล้วก็มีกระแส ทั้งสังคมทางโซเชียลกับกระแสจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามา รัฐบาลเนี่ยได้มีการให้นโยบาย ในฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาลโดยท่านรองภูมิธรรม ได้มีการเรียก หน่วยงานของรัฐที่ดูแลความมั่นคงเนี่ยปฏิบัติอย่างเข้มข้นจริงจังและต่อเนื่อง จนความคืบหน้าในเรื่องของการปฏิบัติที่แม่สอดจังหวัดตากเนี่ย ผมเชื่อว่า เป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ประชาชนทั่วไปได้เห็นความจริงจัง ในการปฏิบัติโดยหน้าที่และอำนาจของหน่วยงานของรัฐอยู่แล้ว
ตำรวจภูธรภาค ห้า ฝึกอบรมพร้อมบรรยายพิเศษ ในโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน พลตำรวจตรีนพดล กรึงไกร รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เป็นประธานในพิธี พร้อมบรรยายพิเศษ ในโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมของพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ณหอประชุมเทศบาลตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เปิดโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในระดับสถานีตำรวจเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมและร่วมแก้ไขปัญหาในพื้นที่รุ่นที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อำเภอเชียงดาว ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่โดยพลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดโครงการฝึกอบรมสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในระดับสถานีตำรวจเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมและร่วมแก้ไขปัญหาในพื้นที่โดยมีพลตำรวจตรีนพดล กรึงไกรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เป็นประธานในพิธี ภายในงานมีผู้เข้าร่วมจากหลายภาคส่วนได้แก่พันตำรวจเอก ไพศาลนันตารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ในอำเภอเชียงดาว ผู้กำกับการสถานีตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานตำรวจ กตตรัสพร้อมด้วยประชาชนที่เข้ารับการอบรมจำนวน สี่ร้อย คนจาก แปด สถานีตำรวจ ได้แก่สถานีตำรวจภูธรเชียงดาว สถานีตำรวจภูธรฝาง สภ.แม่อาย สถานีตำรวจภูธรชัยปราการ สถานีตำรวจภูธรเวียงแหง สถานีตำรวจภูธรนาหวาย สภ.พร้าวและ สถานีตำรวจภูธร ลงขอดณหอประชุมเทศบาลตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ได้ขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลในการดำเนินโครงการ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม Stronger Together มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอและแก้ไขปัญหาชุมชนสังคมมีความสงบเรียบร้อยประชาชนมีอาชีพมีรายได้ส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเพื่อความผาสุกของประชาชนอย่างยั่งยืน และร่วมกันขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมสร้างชุมชนและสังคมให้เติบโตและแข็งแกร่งไปด้วยกันเชื่อมั่นว่าจะสามารถเป็นพลังสำคัญในการแก้ไขความเดือดร้อนของสังคมได้ตรงกับความต้องการ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจสารภีสืบเชียงใหม่ ร่วมกับสืบภาคห้าลุยจับกลุ่มผู้ต้องหาปล่อยเงินกู้นอกระบบ คิดดอกเบี้ยโหด หลังข่มขู่ลูกหนี้ถึงหน้าบ้านยืนยันเอาผิดเด็ดขาดกวาดล้างนายทุนเถื่อน ตามที่ปรากฏข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าได้มีกลุ่มปล่อยเงินกู้นอกระบบได้ทำการทวงหนี้ ในลักษณะที่ให้กำลังข่มขู่ลูกหนี้ในพื้นที่ตำบลชัยสถานอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่และในสื่อโซเชียลมีเดีย ชาวบ้านผวาแก๊งทวงหนี้โหดแค่โทรหาไม่รับบุกทุบร้านก๋วยเตี๋ยวลูกหนี้ยันไม่เคยค้างจ่ายแต่วันเกิดเหตุไม่อยู่บ้าน และไม่ได้รับโทรศัพท์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา โดยการอำนวยการของพลตำรวจโทกิตภาพล ยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายโอ๊ตอายุ สามสิบสาม ปีในข้อหา ประกอบธุรกิจให้สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับอันเป็นกิจการที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับธนาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต ให้บุคคลอื่นยืมเงินโดยเรียกอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด โดยพลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายของพี่น้องประชาชน หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้จะต้อง